สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา รุ่นกูรักมึง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดง พระสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ สำหรับเหรียญนี้ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยมากนะคะ ผิวสวยค่ะ ผิวเป็นลุ้งอยู่เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ สองร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อทองแดง ต่อโค้ดด้านหน้า สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้ ด้านหลังก็สวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี เนื้อขันลงหิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นิยม สภาพสวย กล่องเดิมๆจากวัดเลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อขันลงหินนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ไม่ค่อยจะเจอนะคะ ศิลปะสวยนะคะ แปลกค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆแปลกๆค่ะสำหรับปิดตาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นรับเสด็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองแดงต่อโค้ดด้านหน้าสภาพสวย สวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยเดิมนะคะ ต่อโค้ดด้านหน้านะคะ ผิวสวยนะคะ ผิวเป็นลุ้งนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้ สวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แซยิดเจ็ดสิบสองปี ทรงหยดน้ำรุ่นเหลือกินเหลือใช้วัดบ้านไร่ หลังหนุมานเชิญธง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอกโค้ด เจ็ดสิบสอง ใต้ฐานมีรอยจานอักขระยันด้านหน้า สภาพสวย สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยนะคะ ก็จะมีรอยจานอักขระนะคะ ด้านหน้านะคะ ผิวสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ สวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณทรงหยดน้ำสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระคันธราชวัดเขาปัทวีจังหวัดอุทัยธานีปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนื้อทองแดงรมดำปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์สายภาคใต้เขาอ้อท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชเป็นผู้สร้างน่าสะสมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ รุ่นมั่นคงเจริญทวีคูณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำ ตอกโค้ดเหนือไหล่ขวา สภาพสวยมาก สวยเดิมนะคะ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยนะคะ พระสวยนะคะ ผิวสวย เหรียญสวย สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อคูณ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ รุ่นพรหลวงพ่อปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดง สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก็บไว้ใช้ เก็บไว้โชว์ เก็บไว้ดูได้หมดนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณ สวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเซ็กวัดทอง ธรรมชาติ ฉลองอายุ แปดสิบสี่ ปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อทองแดงหายาก สภาพสวย เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ ปีพศเก่ามากนะคะสำหรับเหรียญนี้ สองสี่เก้าเก้า นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเซ็กสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ออกวัดใหม่พิเรน สภาพใช้ มีรอยจานอักขระด้านหน้า สวยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ถึงจะสภาพใช้นะคะ แต่ก็ยังสวยนะคะ มีรอยจานอักขระด้านหน้านะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณกระไหล่ทองเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นทหารเสือสกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองแดงสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะ ผิวสวย ด้านหลังก็จะเป็นสกนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณด้านหลังเป็นสกนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณกระไหล่ทองเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณกระไหล่ทองนะคะป้องกันภัยอันตรายได้นะคะ มีไว้ก็อุ่นใจค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปห้อยคอได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมมาพร้อมค่ะค่ะสำหรับท้าวเวสสุวรรณสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ที่ระลึกวันเกิดครบเจ็ดสิบเอ็ดปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบหกเนื้อทองแดงต่อโค้ดด้านหน้าสภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยเดิมค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะด้านหลังก็สวย สำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกุเจดีย์วัดขวาง พิมพ์นิยมสภาพเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเนื้ออัลปาก้าพิมพ์นิยมรุ่นกองทุนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวย สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะ ตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานค่ะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในหลวงรเก้าทรงเสด็จบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลสวยมากสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญทองแดงชุบนิกเกิลนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดพิสมรใบลานพอกข้างเก่าไม่ทราบที่มีไว้ติดตัวดีมากทุกด้านน่าสะสมนะคะ เก่านะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ใบลานพอกข้างนะคะเก่านะคะ มีไว้ติดตัวดีนักแล ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่นะคะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับตะกรุดพิสมรใบลานพอกข้างเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเก่าๆไม่ทราบที่เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงหลังภาษาจีนเนื้อเก่าจัดแกร่งมากสภาพเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เนื้อจัดเก่าแก่งมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะนี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ น่าใช้น่าสะสมนะคะสมเด็จเก่าๆค่ะสำหรับสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะหลังภาษาจีนองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นผ้ายันพร้อมรูปแปะลงสีซีลพลาสติก กันน้ำอย่างดีนำไปใช้ได้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะเป็นผ้ายันนะคะ รูปแปะลงสีนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ซีลพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะติดในบ้านติดที่รถห้อยหน้ารถได้หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับผ้ายันแปะลงสีพร้อมรูปนะคะ สวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจริญก้าวหน้าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อโค้ดด้านหลังเนื้อกระไหล่ทอง สวยกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญพ่อพัดเหรียญนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมนะคะ ลงยาได้สวยค่ะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะ น่าใช้น่าเก็บแล้วก็สวยทุกรุ่นนะคะ สวยเดิมนะคะ องค์นี้ก็ซีลพลาสติกนะคะ สวยเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประคำไม้ร้อยแปดเมตร พร้อมเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ครบชุดนะคะ สภาพเดิมๆ สวยนะคะสำหรับประคำไม้เส้นนี้ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมเหรียญนะคะ เดิมๆค่ะ ได้ในบ้านติดมานะคะ สวยมากนะคะ ประคำก็สวยเหรียญก็สวยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้ไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยนะคะ เหรียญสภาพดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยเดิมค่ะ ก็ได้มาเดิมๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมคงเก็บไว้ดีนะคะ ห้อยไว้นะคะ ก็พอดีได้ติดมานะคะ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ เดิมๆนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ประคำไม้ร้อยแปดนะคะ ค่ะสำหรับประคำไม้นะคะ พร้อมเหรียญสวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกไม้เขยตายหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานตัวใหญ่สภาพสวยเดิม ดูง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยดูง่ายนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ นำไปห้อยได้เลยนะคะมีรูเจาะนะคะใช้เชือกห้อยได้เลยใช้ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าใช้น่าเก็บนะคะยิ่งใช้ก็ยิ่งสวยนะคะสำหรับเครื่องรางนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้หรืองานะคะยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะค่ะสำหรับปลัดขิกไม้เขยตายหลวงปู่เมฆสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณ มากค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay